คุณผู้ชมครับสตางค์ได้รับข้อมูลจากทางกระทรวงแรงงานแล้วก็ประกันสังคมนะคะว่าจะมีการเคาะจ่ายเงินเยียวยาชดเชย 50% ของค่าจ้างสำหรับคนที่อยู่ในประกันสังคมเงื่อนไขนี้จะได้รับเงินประมาณ 700,000 คนเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในเงื่อนไขนี้ไหมนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทางกระทรวงแรงงานนะครับเขาได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานและก็ประกันสังคมเคาะแล้วนะครับว่าจะจ่ายเงินชดเชยเยียวยา 50% ของค่าจ้างสำหรับคนนะครับที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มตามกราฟนี้นะครับได้แก่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครปทุมธานีนครปฐมสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับซึ่งจะอยู่ในอาชีพในหมวดต่อไปนี้ครับก่อสร้างที่พักโรงแรมหรือบริการด้านอาหารกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆกิจกรรมศิลปะความบันเทิงและนันทนาการนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับอยู่ในจังหวัดเหล่านี้และทำงานด้านเหล่านี้มาวัดอีกทีว่าสถานที่ประกอบการที่คุณไปทำงานอยู่จะต้องถูกปิดโดยคำสั่งของสบค ถ้าคุณ อยากรู้ว่าถูกปิด จากคำสั่งนี้หรือไม่สามารถไปถามนายจ้างหรือเจ้านายคุณได้ถ้าหากว่าสถานที่ประกอบการของคุณเนี่ยถูกปิดเพราะมีเอกสารในคำสั่งนี้จริงคุณก็จะได้รับเงินชดเชย 50% ของค่าจ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องของเรื่องคือมันก็จะมีกรณีที่ว่าทำงานที่นี่จริงแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนซึ่งกรณีนี้นะครับเดี๋ยวทางประกันสังคมเนี่ยเขาจะลงพื้นที่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ10จังหวัดแล้วก็จะไปตรวจสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้ลูกจ้างหรือคุณที่อยู่ในกฎนี้เนี่ยได้รับเงินชดเชย 50% ของค่าจ้างแบบถูกต้องนั่นเองนะครับแต่ประเด็นคือว่าถ้าคุณเนี่ยถูกปิดจริงๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนสถานที่หรือที่อยู่อาศัยนะครับเพราะในเงื่อนไขบอกว่าถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้ย้ายไปไหนเนี่ยจะได้รับการเยียวยาแต่ถ้าคุณย้ายหรือเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยอาจจะไปที่อื่นแบบนี้อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 50% ของค่าจ้างนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะให้สตางค์เนี่ยช่วยตรวจสอบอะไรเกี่ยวกับเงินเยียวยาที่รัฐบาลมีให้บ้างคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสตางค์แล้วก็ทีมงานเนี่ยพยายามหาข้อมูลว่าอะไรที่รัฐเยียวยาได้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่สตางค์พอจะช่วยได้มากที่สุดถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะพลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งนะครับคนที่กดกระดิ่งสตางค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ทำให้ฟรีไม่คิดตังค์ช่วยเหลือกันครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ